สบายดีตอนเช้าพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ที่ตลาดเมืองเซโปน แขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้มาซื้อหมูเนาะหมูน้อยสิเอาไปมัดแขนผูกแขนพี่น้อง แต่ก็ตอนนี้ก็ท้องฟ้ายังครึมๆอยู่อยู่ที่เมืองเซโปน อันนี้ก็เป็นตลาดแคมทางเนาะพี่น้อง ที่ว่าเพิ่นขายเครื่องตามแคมทาง กับวิถีชีวิตของคนลาวก็สิประมาณนี้เดี๋ยวใจสิพาไปเบิ่งว่าเพิ่นขายเพิ่นขายอิหยังแน่นะ
มาก็ให้มา
เพิ่นขายอิหยังแน่
โคมานะ
โอ้ขายอิหยังแม่เฒ่าแม่เฒ่าขายอิหยังนี่
โอ้ยไข่โนชิไข่นี่แหละโอ้ยพวกนี้น่ะ
เออหัวสิไข่มามัดเท่าใดหัวสิไข่
มัดละพัด
มันละพันบ่
อ่า
ของผู้ใดก็ของแม่เฒ่านี่
เอาไม่เท่านี้แล้ว
บอกหน่อไม้ซื้อซอยแน่
อ๋อ
ซื้อซอยแน่
อันนี้ได้ใส่อิหยังอันนี้น่ะ
หน่อแห้งหน่อแห้ง
อิหยังหน่อแห้ง
หน่อไม้แห้ง
อ๋อหน่อไม้แห้ง
หน่อไม้ละตาเอ็ดมันแห้ง
หน่อไม้นี่มีซอยบ่
เออ อ๋อเอาในเอาหัวสิไข่ซะเอาสักสองพันสิไปส่ง
โอ้ยซอยแม่เอ้ย
ซื้อหัวสิไข่ก่อนพี่น้อง
ไม่ได้จะนั่ง
อยู่หนัง <laughs> เขาอยู่ไหนพุ่นแหละ
ไปแต่นอนเรา
แต่น้ำท่วมเนี่ยไปเบิ้งละเฮินนานบ้างมาแต่น้ำท่วมเนี่ยไปเบิ้งละใช้ชื่อยังว่าใครเนี่ยมาดู
มันละพันมาห้าร้อย
เออมันละพันได้ห้าร้อยนี่เลยแห้งเต็กลานแห้งเต็กเฮอขักกะลีลานสายนี่โอ้ยลานเลย
มันละพัน
อืมอันนี้ก็ขายผักผักกูดเนาะ
เฉลยมาเฉลยเนี่ย
อันเนี้ย
มันห้าพันร้อย
มันห้าพันสี่พันก็เอา
หมดเลยหมดนี่หกพัน
ผักอีคูบ่นี่ผักอิหยังอันนี้อะ
เจ็ดพันเจ็ดพันไป
ปะกูลูก
โอ้ผักกู
ค่อยว่าผู้เจ้าเขาก็อยู่ล่ะ
อืมบ่เข้าแล้วมา
อันนี้ปลาปลาอิหยังอันนี้น่ะ
เขาเจ็ดพัน
เข้าละขายโลดบ่ต้องถามกันย่า
งามงาม
เออ
รัวลาดอยู่อิหยังปลาอิหยังแม่นี่น่ะ
พอที่สติ๊มโลดเลย
จักปลาเลยปลาน้อยๆนี่
บ่เข้า
เออปลาน้อยๆนี่ปลาแข่บ่
ปลาแค่
โอ้ปลาแข่มัดเท่าไหร่อันนี้ปลาคูนี่
มันห้าพันล่ะ
มันห้าพัน
ห้าพันเอามัดหนึ่งได้ไหมเด้อแต่ฝากไว้ก่อนเด้อ
โดย
เออเออเออ
ฝากไว้ก่อน
มาเชิญทงนี่เลยนี่
ใส่ถุงให้
นี่น่ะเชิญทงนี่เฮ้ยนี่นี่ทงทง
เออ
ซื้อผักอยู่ตลาดก่อนพี่น้อง
ได้ใส่ถุงมาใส่ไผ่เหล่า คือปลาใส่เอื้อยนะร้อย
ซื้อ ซื้อไปเสียนั้น
น้ำยิงกับมาตาย
ปลาซื้อปลา
ซื้อมาให้พ่อก่อแจว
เออขอบใจลูกเอ้ย
เด้อเดี๋ยวจะเข้าไปทางในก่อนอืมมีแต่ตัวงามๆเนาะมีแต่ตัวงามเดี๋ยวจังหน่อยก่อนเด้อมึงก่อนเด้อ
ซอยเอื้อยแน่ สิบพันล่ะ
<laughs> เดี๋ยวจังหน่อยงามๆเลยพี่น้อง นี่ก็กบ บักใหญ่นี่ก็
โลโลจีจีเกโล
อันนี้ก็หอก
ได้เออนี่กับที่ชื่อให้ให้
สัตว์ป่านี่พี่น้อง
ว่าวันนี้น้อยแพงว่าโลห้าสิบห้าบาท
เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งทางในอีกขายยังไม่เท่าผักกะแยงบ่บักเพชรนี่บ่ โอ้ห่อส้ม
มาแต่ละแก่คุก มาแต่ละแก่คุกนี่
ตลาดก็สินั่งอยู่ประมาณตอนเช้าประมาณนี้พี่น้อง
สามตัวสองห้าบ่
อืมโดยโดย
เอาบ่
โอ้มันก็โดย มีแต่ป่าเนาะส่วนหลายมีแต่ป่า
ป้าเด้อ
เราก็มาบ่
โอ้ยไป อันนี้น้ำมันนะ ไปเลยมันจะไปเอา
เข้าไปข้างในพุ่นล่ะพี่น้องมันมันสิเป็นแบบยาวไปเลยตามแคมทางอันนี้ก็ขายผัก อืมขายผัก เดี๋ยวออกมาสิมาเบิ่งผักอีกพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้สิเข้าไปทางในก่อน เข้าไปทางในพี่น้องตอนนี้อากาศมัน เย็นๆพี่น้องรู้สึกว่าคือฝนสิตกนี่แหละ ก็ปิ้งข้าว
เออ แม่นพอได้
อืมกล้วยอิหยังอันนี้น่ะ มือนางบ่
กล้วยน้อย
เออ มันเป็นนี่เนาะ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งก่อนพี่น้อง อืม
ยังบ่กิน
ปลานี่ก็ ส่วนหลายมีแต่อะ มีแต่ปลา
อันมีท่านกับ
แม่เฒ่าขายผักบ่แม่เฒ่า กล้วยหวีเท่าไหร่แม่
เอ้ยวีซี่ลูลอย
หวีนี่ได้หวีสี่พันบ่
เจ้า
งั้นผัก
พักอันนี้มัดละพัน
มัดละพันอันนี้ก็มัดละพัน
หกมัดห้าพันก็หาย
ปนได้บ่แม่
เฮ้ย
ปนได้บ่เอาเอาห้าพันผัก
บนโลด
แม่เฒ่าเอานั่นก่อน
เอานี่เบ้าเอาอันนี้
ขายแต่ตอนเช้าบ่แม่เฒ่า
โดย
โดยกับผักบัวแม่ เอาอย่างละสาม
ตอนแรกก็หายมือเลอมือแม่วางไม่ได้วางเสอะ
เออ
ไม่ได้ลงตลาด
โดย
<laughs> บางเธอก็ลงบางมือก็ขอบใจนี่บ่เอาบ่
บ่แม่
โอ้ยนั่นเอา
บ่อย่าแหละ <laughs>
ขอบใจ
อืม ตอนเช้าตอนแลงเพิ่นก็ขายเพิ่นว่า เบิ่งมันครึ้มครึ้มฝนแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็สิไปเบิ่งหมูต่ออีก เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบ้านนี้ก็สิพามาเบิ่งหมูน้อย หมูน้อย อืม หมูนี่โตเท่าไรหมูนี่
โลสองแสนไป
เออ อันนี้สองแสนปลายเนาะ
นี่สองแสน
อืมสองแสนเบิ่งเบิ่งแต่ละโตก่อน อันนี้หมูน้อยพี่น้องเพิ่นเขาเอิ้นว่าไส้อิหยังอันนี้นะ
อ่าเนี่ย
โดย
เขาเอิ้นสลองผู้ไทยเขาเอิ้น
สลองบ่
สลองหมู
สลองหมู
ลาวแหละแต่เขาเอิ้นว่าในเลยลาว
อืม
ของหมูบอกว่า
อันนี้โตเท่าไรจำนี่เนี่ย
จักนางเขาเลยอันนี้นาง
ก็เลยสองแสนแปด
สองเซตแรก
เออสองแสนแปดพอดีปิ่นครับ
สามตัวน้อยตัวใหญ่ตัวใหญ่กับสามแสนห้าสี่แสน
<laughs> โดยเบิ่งกัน มีแต่หมูพี่น้องเออมีแต่หมูน้อยพี่น้องเดี๋ยวถามมันกันบ่หมูนี่ขายนะขายคู่มือบ่
แม่แหละขายกูมือ
ขายคู่มือเนาะเมื่อไปสมมุติบ่ได้ขายนี่เมื่อปล่อยบ่
ปล่อยใส่คอกไว้
เออแล้วอยากจับแล้วจับจะยัดใส่คือเก่าอีก
ไปเช้าแล้วจับมาคือเก้า
อืมขายแต่จักโมงหาจักโมงเนี่ย
อิงตามบางเธอกะค่ำบางเธอกะหนึ่งโมงสองโมง
อืม ได้ขายเฉลี่ยเฉลี่ยแบบต่อวันนี่ได้ขายมื้อหนึงเท่าไหร่เนี่ย
อิงตามคือกันได้มือมันได้ขายดีมือบ่ได้ขายดีมือมันได้ขายดีกับเป็นชิปกับเบิด
เออ อืมอืม
มือมันบ่ได้ขายกะ
ไปบ้านน่ะ
สองสามโตสี่ห้าโต
เออ
ประมาณจ้า
เนาะหมูเดี๋ยวนี้มันจะแพงเนาะ
หมูเพะ
หมูเดี๋ยวนี้
หมูหมูแพง
หาตามบ้านก็บ่มี
อืมไปหมดมือก็บ่ได้มันหมู
บ่ได้หมูอันนี้นะหมูเลี้ยงเองบ่หรือว่าต้องไปซื้อ
ไปซื้อเขามา
ไปซื้อเขามา
ซื้อแต่บ้านนอกบ้านหนาบ่มี
เออ
ไปก็พอแห้งชงชะมือ
จังสิได้เนาะเบิ่งให้ในดูจักโตสองแสนห้ามีบ่
จักของนางมีบ่
ได้
ของค่อยบ่มีของมีแต่สามแสนห้า
อันนี้สองแสนห้าบ่
เออ
อันนั้นสองแสนบ่
เออสองแสน
อันตันโตนี่เด้ซะ
ได้อันนี้สามแสนห้า
ซุมนี้นะ
อันนี้
สามแสน
สามแสน
เออสามแสน
ตัวใหญ่แล้ว
สิเอาไปสิเอาไปผูกแขนผูกแขนพ่อ อืมตัวใดวะ
โคเลยก็ได้
คั่วเลยก็ได้บ่
เออ
โอ้ให้เลยคันว่า
คันเยอะโคกับโคเลยสามแสน
เออ